ขึ้นก่อนบ่ หรือว่า <laughs> วัยรุ่น พร้อม สวยงาม ช่างทักไปแล้ว ร่มที่สอง ต่อไปอาจารย์ประทีปครับผม <laughs> ร่มอาจารย์จากทีมขอนแก่นครับ <laughs> วันนี้บินสัมผัสอากาศหนาว
วันนี้พาสามล้อมาบินทุ่งนาครับผม
สัมผัสอากาศหนาว
สัมผัสอากาศหนาวๆ แล้วก็ปอเทืองปลูกสวยมากครับ
ปอเทือง
แต่ว่าสนามเป็นทุ่งนาอาจจะโอเค ตะลึงตึงตึง ตะลึงตึงตึง น่าจะลอยขึ้นดี <laughs> โอเคครับ รับชมครับผม
โอเค
อากาศกลับมาหนาวอีกแล้ว
<laughs> มันพักไปประมาณเกือบครึ่งสัปดาห์นะ เกือบสัปดาห์ ลมมาพร้อมกับความหนาว หนาวจ้อยเลย
นี่ครับผม ทุกอย่างพร้อม
ไปแล้ว สวยงาม สามล้อครับผม เมื่อกี้นี่วิ่งบ่ขึ้นครับ ล้อติดขี้ไถ ติดไอ้ก้อนนั่นตอฟางนะครับ เพราะว่ามีล้อ อ๋อ สวยงามเหมือนเดิม